สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจของวันที่ 2 สิงหาคม 2564 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนจะไปชมเราก็จะมาดูผลของวันที่ 1 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าซึ่งน้องหวึ่งก็ให้เด่นที่ 6 กับ 7 ไปเนาะเด่นที่ 6 กับ 7 มาดูผลกันนะคะพิเศษบนออก 2 7 7 มานะคะ พี่น้องจ๋าตารางกำลังวันก็มี 7 นะคะ2 7 ไม่มีน้องหวึงมี 7 2 นะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าไปตัวกลับเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พิเศษล่างออก 8 3 8 3 น้องหวึงก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าเมื่อวานเอาก็ไม่มาเนาะวันนี้ไม่เอามาซะงั้นอ่ะ3ในตารางกำลังวันมีนะคะ ปกติ 81 มาอีกแล้วพี่น้องจ๋า81 86 น้องหวึงจำได้เมื่อวานนะเอา แต่วันนี้มาก็เลยหลุดนะคะ VIP ออก 36เด่น 6 มานะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงมี 63 นะคะ เข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ล่างออก 17 นะคะ 17 ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าก็หลุดไปเนาะก็เข้าไป2น้อยนะคะ พี่น้องจ๋าเข้า2 7แล้วก็เข้า7 7 2แล้วก็6 3เข้าตัวกลับนะคะ เข้าไป2คู่นะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่2นะคะ วันที่2นะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงได้เขียนทับไปเนาะไปเขียนวันที่1เหมือนเดิมดูสิฮานอยสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรวัดใจของวันนี้นะคะ วันที่2น้องหวึงก็จะให้เด่นที่4 กับ 6 นะคะ พี่น้องจ๋าเด่นที่4 กับ 6 วิ่งรูดด้วยนะคะเรามาเจาะ4กันนะคะ4ก็จะมี40 41 49นะคะ พี่น้องจ๋าเขียนตัวใหญ่ๆเลยเนาะจะได้เห็นชัดๆนะคะสำหรับ6นะคะ6ก็จะมี61 63แล้วก็เบิ้ลนะคะ พี่น้องจ๋าเอา66นะคะมาดูชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าชุดกันแล้วก็ตารางกำลังวันนะคะถ้าใครที่ไม่ชอบน้องหวึงจับให้ก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะชุดกันก็จะมี19 24 34 72นะคะ พี่น้องจ๋าเรามาดูตารางกำลังวันกันนะคะ สำหรับตารางกำลังวันของวันจันทร์เนาะพรุ่งนี้วันจันทร์ มี6 4 8 0นะคะพี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ มาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะสำหรับ4นะคะพี่น้องจ๋า ชอบ49นะคะ6ก็ชอบ66ส่วนชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าชอบ34นะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับ แนวทางฮานอยสูตรวัดใจของวันที่2สิงหาคม 2564 นะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะแล้วก็เลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับด้วยนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องอีกเนาะสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ